ก็คือผมจะเป็นคนตัวรอดพวกนั้นนะทุกคน
โอเค
นี่ทุกคนผมจะเป็นตัวรอดอย่างนะ
ผมเปิดหน้าจอนี่ก่อน
เอาละถ้าถ้าเป็นตัวรอด
เออ เฮ้ยเดี๋ยวกูตั้งค่าไลฟ์สดอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ไอ้นี่
กูตั้งค่าไลฟ์สดอยู่ไอ้กระจอกทั้งหลาย
ช่วยด้วยทุกคนผมตาย
โอ้ย
ผมตาย
โอ้ยงานกระจอกเลย
ช่วยด้วยผมตาย
เฮ้ยไม่มีใครช่วยมึงหรอก
คือปล่อยมันตายใช่ไหม
กูตายเหมือนกันนี่แหละ มึงพูดอยู่แบบนั้นอ่ะ
ทุกคนผมตายแล้วผมไม่ผมไม่ได้แล้วผม
ช่วยด้วยจะตาย
ผมตายที่วันที่สิบสาม ผมไม่มีวันเกิดได้แล้วทุกคน
เกิดได้เกิดได้
ผมเกิดไม่ได้แล้วทุกคน
เกิดได้ แต่เรื่องมากแต่ไม่อยู่นะ
เฮ้ยอยากเกิดมัน
อย่าเรื่องมาก
เดินไม่ได้เห็นไหม อะไรนะ คนที่ค้างอยู่เป็น ไก่
เออ
ภูเก็ตเรารักเองอยู่
อะไร
แล้ว
เอ้ยขอบคุณพระเจ้า
ยังตั้งค่าไลฟ์สดไม่เสร็จเลยโหมันมาแล้ว
ไอ้ ใครออกมาไปไดโนเพียใครออกมาโอเคมีใครอะ
มันก็ใครอ่ะ
มาเอาเขาก็ไต่มีใครเขาก็ไต่
เออ ผม
เจ้า
ตั้งค่าไลฟ์สดอยู่
เจ้าของ คนนะของ
ผมตั้งค่าไลฟ์สดอยู่แป๊บนึง
เจ้า
ผมตั้งค่าไลฟ์สดแป๊บนึง ตั้งค่าไลฟ์สดก่อน
ได้ได้
เฮ้ยได้ยินไหม เฮ้ยคนดูสองคนเหรอ้
โอ
ดูดิ
แค่คนรู้แค่สองคนจริงเหรอ
โอเค เออ
ของเราก็จะแปลก
เฮ้ย ได้ยินไหมอ่ะพิมพ์คอมเมนต์หน่อยได้ยินไหม ผมปรับมัน
เฮ้ย
เต็มเลย
เอามาเราอยากเราอยากไลฟ์สดมั่ง
เออมันมีคนเรียกชื่อจริงผมมันไม่ต้องพูดเลยแค่ปากเลยมึง พูดชื่อจริงกูทำไมวะ
โอเคทุกคนผมมาแล้วผมกลับมาแล้ว
มึงเอาชื่อภูเก็ตเลย
นี่ มาวิน บ้า
ภูเก็ตเลย
สอนมาที่สุดอันนี้
มา
ทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้
ผมไม่
เฮีย
แม่ผมไม่ชอบผมป้าป้าป้าแบบนี้
เออมึงพูดเจ็บปากเลย เออขอขอโทษด้วยนะสำหรับความแรงอ่ะผมไม่ค่อยอยากพูดคำแบบความแรงมาก
ทุกคนผมมา
บ้าน่ะ
เอ้ยผมไม่ได้เป็นคนที่พูดความรุนแรงอะไรขนาดนั้นหรอกคือผมเรียกว่าจะด่าอยู่ โอเค
โอเคทุกคน
ปากสิ
เฮ้ยเอามาเรา
ถ้าโยมเมาอ่ะ เออเห็นไหม
ภูเก็ตเอ็งเอาไม้ทำไม
ที่ที่ที่เองเอาไม้ของภูเก็ตล่ะ
โอเคเดี๋ยวปลูกคืนให้แล้วนี่
ภูเก็ตจะรู้
เรียบร้อย ภูเก็ตไป
เฮ้ย
เลือดยังเนี่ย
พูดไป
เนี่ยอันนี้ของใคร อันนี้ของใครอ่ะไอ้เจ้านั่นอ่ะ
โอเคไม่มีใครเสียงเรา
ไฟนี่เราต้องเอาละ พี่มาเวนเราไปก็สามพันแล้ว
ก็ไปช่วยกันตัดไม้สิ
ไม่มีเหล็กเลย เราต้องมีการไม้สิบแล้วก็เหล็กอีก ประมาณ
หนึ่งหมื่น
เราต้องการเหล็ก เราต้องการเหล็กเราต้องการเหล็กสิบ ไม้สิบห้าเราต้องการ เราตาย
เฮ้ยอุ๊ย
เราตายเด้อ บ๊ายบาย
อย่าเพิ่ง
ตายได้ไงวะ
ขอมา
ตายฟ้าผ่าตายเนี่ย
นอนรอก่อนนะ
ตายตายตายวันที่ยี่สิบหกทุกคน
นอนรอก่อนนอนรอก่อน เฮ้ยบอกว่าบอกว่าใส่ในนี้ก่อน เออไง
ทำไมไม่หมดเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ นี่มากกว่านี่
เฮ้ย
อย่าทำครูแก๊ส
ผม
เฮ้ยมันนอนสิ
โอเคแล้วเดี๋ยวผมไปเฝ้าพระอินทร์กันนะทุกคน
ว้า
คนมันจะไปเฝ้าพระอินทร์
บินไปไหนวะนอนดิ นอนนอนนอน
ไม่นอน
มาดูไลฟ์ก่อนนะ ไลฟ์คนก็ศูนย์เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเลย
นี่ก็
เอ้ย เออ
นะฮะ ผมไม่ใช่ทีมงานครูเกียรติคือผมต้องทำแบบนี้แหละ
เออไม่มีอีก
สิ่ง สิ่งที่ผมต้องทำก็คือ
สามว่า คนก็เป็นอย่างนี้แหละ คนคนอย่างนี้แหละ
ทุกคน
กูไม่ใช่ทีมงานมึง
พี่มาวินหันไปดูที่แผนที่ก่อน
กูบอกว่ากูห้ามเรียกชื่อจริงกูไอ้เหี้ย ไอ้ขีดไอ้หำยาว
พี่มาวิน
บอกว่าห้ามเรียกชื่อจริงกู
ไอ
กูบอกแล้วว่าห้ามเรียกชื่อจริงกูมึงจะเรียกไอ้เขียดโป้งโป้ง
แล้วชื่อเล่นชื่ออะไร
กูไม่รู้
ใครปลาใครมีปลาใต้ยาวมั้ง ช่วยเราหน่อยเราตาย
ชัดโยเมา
เขาดูเมา
ใครมีปลาเตยามั้ง ช่วยเราหน่อย แต่ไม่ให้เราอยู่เป็นวันเลยเหรอ
เออ
ไม่มีใครช่วยเราเลย
มันช่วยไม่ได้ ไม่มีกระเด็ก
อ่าพาคุณนี้ก็ด้วยที่ช่วยไม่ได้หรอกที่ช่วยไม่ได้ แล้วก็ไปกินน้ำก่อนทุกคนก่อนนะเดี๋ยวไปกินน้ำก่อน แล้วมา
พีคมากเลยตอนนี้ รู้สึกผมรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนว่าพา
โอ้
พี่มากลับมา
คิน พาคินมันทำผมพีคอ่ะมันพีคไปดูดิเกมมันเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง ความเรื่องไม่รู้อะไรข้างบน โอเควันนี้โดนบุกใช่ไหมว่ากวางหิวโอเคกวางหิว เอ้ย ทำอะไรเนี่ย มันสุดยอดทางเท้าจังเลยนะ ต้องขอโทษที่พูดขยะไปนิดหน่อยนะเออ เอ้ยอย่าเสียงดังดิ
เพื่อ หนีได้ ผมต้องพาผมต้องพาน้องภูเก็ตอ่ะ อ่าช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยเดี๋ยวบินด้วยไม่อยากจะตกลงมา
อย่าพูดติดลิขสิทธิ์
เดี๋ยว
รู้ไม่รู้จักคำว่าลิขสิทธิ์หรอก
คือนี้คำว่าสิทธิ์นี้จะจะผิดอ่ะ เรียบร้อยน้องภูเก็ตขอไปชาร์จ
โอเคมีคนดูอยู่หนึ่งคนแสดงว่าเขาน่าจะเป็นคนดีมาก
ปุ้งปุ้งปุ้งปัด
ไอ้ปลาชอบเลย
กูไม่รู้ปากหรอกวันนี้น้องไดโนเสาร์ก็อยู่ด้วย
รู้เลย
เรื่องสักที มาอยู่ที่มาวินนั่นแหละรู้เรื่องสักที ผมจะพา น้องภูเก็ตไปไหนดี
มึงอย่าทำแบบนั้นดิรู้ไหมว่าตอนนี้เหมือนว่ารันผมกำลังจะพังนะ ดูมันเล่นกันสิ เล่นรู้เรื่องที่หาย
ทุกคนผมมาแล้วนะ
เออมึงมาก็มึงมาเถอะ แล้วดูมึงเล่นดิ ดูมันเล่นดิดูมันทำดิ พาทีนึงก็เนาะเดี๋ยว แอดชื่อนี้ไปด้วยเลยเลยเนี่ย
ชิงช้านะ
ผมไม่ได้เช็คเลยว่าไลฟ์สดไปได้เจ็ดนาทีไม่มีคนดู
เฮ้ยอย่า อย่า อย่า
โป้ง นี่คือพริกอ่ะ ตืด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 
ใส่กระเป๋า
ตืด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 
ทุกคน
ตืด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  ตลกว่ะตลกว่ะตลกว่ะ
น้ำตาจะไหล
ขอบ้างดิ
กวางกวางไอ้ พาไปเข้าก่อนมันจะมืดแล้วพามันไปย่อย โอเคมันย่อยเสร็จพามันไปเผา พาไปเผาไม่ได้แล้วก็ต้องไปทำอาการเป็นซุป
ใช่ครับ คือที่กวางตาแดงใช่ไหม
ตาแดงตาแดงอุ้ยกลายเป็นซุปจ้ะ เห็นไหมสุกด้วย เห็นไหมเขากลายเป็นซุปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เพิ่มแครอทด้วย ตอนนี้เขากลายเป็น ดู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 เขาบินนะเขาบินแล้ว เออเขาบินแล้วเขาบินแล้วเขาบินแล้ว ดูนี่ดิว่าเขาทำอะไรกันอยู่
พากินไปเกิดเรื่อง เย้
แต่คนนี้กูอยู่
พากินตาย
ไม่มีวันตายแล้วกินอาหารเถอะ
มา
บินแล้ว น้องกูเก็บยิ้มแล้ว อยู่นี่
ไม่ได้เลย ไอ้เกียรติไอ้คนที่มันเล่นเรานี่แหละเราเกลียดคนมันเล่นเราทุกคนรอก่อนว่าผมเกลียดไอ้คนที่มันเล่น
เฮ้ยอย่าอย่าจับมันอย่าจับมันพอแล้วพอแล้ว มาขอจับบ้าง ไม่ได้จับมาเลย
ทุกคนผมผมเกลียด
เฮ้ยไม่จับบ้างดิเราไม่ได้จับมึง
ผมเกลียดคนที่มาจับผมเกลียด
มันกลายเป็นซุปซีก็
ไป
อาการสบายตอนนี้โอเคก็ออกกันซุป เออก็กลายเป็นซุปอีกรอบไปแล้ว เพราะว่ายังไม่สุกเอ้ยใส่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 เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ไอ้ มันยาวอ่ะสภาพกันแบบเนี้ย
เอาไอ้สัตว์ไม่กลายเป็นซุปเรียบร้อยใช่แต่ว่าออกจากเกมแล้วเพราะว่าทนไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
ก็บอกไว้ก่อนนะครับผม ก็พวกคุณกลัวเราเอง
โอเคเหมือนว่า
พวกคุณไม่เคยรักษาเราเลย
เฮ้ยแต่ว่าเราไม่มีบันเดดอ่ะ
พวกคุณอ่ะ
เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่
เข้ามาใหม่ได้ที่จริง
หมา
เข้ามาเข้ามาเข้ามา นี่เราไม่แกล้งแล้วเราจะปล่อยไว้คนเดียวเออตาย
ตายเหมือนเดิม ไอ้ไอ้สร้างใช้ไฟเนี่ยอย่าเอาอย่าเอาตัวเราไปเล่น ไอ้พวกนี้มันก็หาของกันเนาะ ไม่รู้เลยว่ามันมีคนอุบัติเหตุอยู่อ่ะ
โอ้ยแดงแดงอ่ะ เอาเราก็ตาย ตีก็ตายเนี่ยเอา เอาไปกินซะ
สองนัดแล้วก็ฟาดอีกหนึ่งนัด
ไม่กิน ไม่กินถ้าคุณไม่ชุบชีวิตเราอ่ะ
สองนัด
คุณไม่ชุบชีวิตเราอ่ะ
แล้วก็ฟาด
บูมบูมเอาเป้า
แล้วก็ฟาดแล้วก็ฟาดโอเค
ขอหนังหน่อย
เฮ้ยอย่า
ได้ไหม
No อรอน
ครับเลเซอร์
อ่ะ โอ้
ภูเก็ต
เราไม่ตื่นหรอก เพราะว่าเพราะว่าไม่มีใครช่วยเรานี่แหละ
โอเคเราทำเป็นนี่เป็นนี่เสิร์ฟอาหารได้ดิ
ใช่ไม่อยากคนตีกันเล่นดิ
อย่าเอาอย่าเอาเราไปเล่น
เบื่อ
เราต้องฆ่าอีกตัวหนึ่ง
ไปแขนจมพื้น แขนแขนภูเก็ตจมพื้น
แล้วคุณเอง เราจะมัน
ไปครับผมได้เออเด็กคนที่สองแล้ว ผมได้ปืนแล้ว
ครูแก เอ็งอยากนอนไหม
โอเค เราได้เด็กคนที่สองมาแล้ว
อ่าเราไม่อยากไปเข้าให้อี
เฮ้ยอีนี้ไม่ได้พกมากินเลย ได้เพชรว่ะผมเลยคิดว่า
ชิบหายแล้ว
โอเคผมอยู่ผมไม่เป็นไร
เร็ว คนบุก
ผมต้องกินเนื้อ
กลัว ไม่รู้
เฮ้ยได้ถังได้ขวดน้ำมันมา
ไม่รู้
ชัดโยเมาส์อัพ
ดูกูที่มาวิน
ชัดโยเมาส์
โอเคลูกชอได้แล้วเพราะว่าผมไม่เล่นแล้ว
เฮ้ย
เพราะว่าพวกนี้ไม่ติดทีเดียว
แล้วมันไม่มีแบนเดดล่ะ
จะดูอะไรก็ดูจะเล่นอะไรก็เล่นไปซะ ช่วยดิ
ถ้ามีเนี่ยบอกไว้เลย จะได้เข้าเหรอ
เดี๋ยวมันเข้าไม่ได้เดี๋ยวมันก็เข้าไม่ได้แหละ
ทำไมอ่ะ
มันออกมาไม่ได้ มันก็อยู่ในเกมเรื่อยๆจนกว่าจะได้แบนเดดอ่ะ
มันกล้า
เฮ้ยช่วยเราด้วยดิพาคิน
เราไม่เล่นแล้วบ๊ายบาย
ไอ้พาคิน
เอ้า
ปล่อยมันตายเลยเนี่ย
โง่บ๊ายบาย
เอาไอ้เหี้ยนี่
ก็กลับกู
ไปเล่นคนเดียวก็แม่งจะต่อยนี่เนี่ย
เราได้คนเดียวแหละไม่มีตัวล่อแล้ว
แม่งทำกูอารมณ์เสียเลย เออกูไลฟ์
แล้วก็กลับกู
โทรศัพท์กูกูรู้
พาพาชีเล่นกับเราไหม
โอเค